สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็ตรงกับเช้าวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม มาดูต้นทุเรียนด้วยครับ ปลูก มา2 ปีครับ 2 ปีนิดๆก็มีครับบางต้น ผมก็ทึ่ง มาเปลี่ยนสายระบบน้ำครับ สายแตก น้ำก็ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม มาไกลมากครับถึง ตรงเท้าผม ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะใช้ รูปเก่าที่ปลูกมาประกอบด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าการเติบโต เป็นยังไงครับตั้งแต่เริ่มปลูก พอไปได้ครับท่านผู้ชม สูงประมาณ 2 เมตร นะครับท่านผู้ชมท่อที่ผมเปลี่ยน มีรอยโดนฟันเนี่ยท่านผู้ชมตรงนี้นี่ครับ ก็จะเป็น ทางบ้านผมนะครับที่มาถางแล้วฟันท่อ ดูลักษณะต้นไม้ท่านผู้ชม ท่อก็แตกจุดนี้นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ ผมก็เปลี่ยนทั้งเส้นครับ จากต้นนี้ ใบกำลังสวยครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ความห่าง 30 เซน สังเกตครับท่านผู้ชมน้ำเริ่มเปียกโชก น้ำก็จะมาถึง จุดนี้ครับท่านผู้ชม รัศมีประมาณ 1 เมตรถ้าผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 2 เมตรครับ เป็นน้ำเม็ดใหญ่ครับท่านผู้ชม เป็น ใช้แบบนี้ครับประหยัดท่อ เดี๋ยวหญ้าเขาจะขึ้นคุมเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดินก็ปิดเอง ผมลอกออกดินถมเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ดินถมหญ้าถมเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไป ดูต้นที่ทำการเสียบยอดไว้ด้วยครับท่านผู้ชม ใกล้ป่าลึกๆหน่อย เดี๋ยวผมจะเอามือกำ หัวสติกเกอร์ไว้ก่อนครับท่านผู้ชม ยอดกำลัง ตูมแล้วครับ โตมากครับท่านผู้ชมริมป่า จน หัวไม่ไปเลยครับเดินยาบัง ต้นนี้สูง พอดีความสูงผมครับ ประมาณ170 180ไม่เกิน2 เมตรต้นนี้ ช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูก็อาจจะใบเหลืองนิดๆนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ